พี่มิ้ว ขอตังค์ไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ นะ
พี่ก็เพิ่งให้ไปไม่ใช่หรอ ไปไหนหมดแล้วล่ะ
ก็ออกไปข้างนอกมันก็ค่าน้ำมันค่ากินช้อปปิ้งอีกอ่ะมันก็หมดนะสินะ
เราจะใช้อะไรเยอะแยะ งานการก็ไม่ทำ จบมาจะปีนึงแล้วนะ เมื่อไหร่จะหางานสักที
ก็ไปสมัครบริษัทไหนก็มีแต่เงินเดือนน้อยๆอ่ะพี่มิ้วหนูอ่ะจบตั้งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะจะให้ไปทำงานอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
ฟิลแต่ฟิลจบใหม่อ่ะประสบการณ์ก็ยังไม่มี เงินเดือนที่เขาให้อ่ะก็ทำทำไปก่อนเถอะ ถือว่าเก็บประสบการณ์ไง
ไม่เอาอ่ะถ้าเงินเดือนน้อยก็ไม่ทำ
โอ้ยไอ้น้องคนนี้นี่ วันๆขอแต่เงิน
ขอบคุณค่ะ
ฟิล ช็อปมีงานทำแล้วนะช็อปดีใจมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริงสิ แต่ช็อปไม่เข้าใจอะว่าทำไมบริษัทเดี๋ยวนี้เขาไม่รับเด็กจบใหม่เลยอะ นี่ถ้าช็อปไม่อดทนและใช้ความพยายามนะช็อปไม่ได้งานนี้นะเนี่ย
จริงเหรอช็อปแล้วเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นสองเยอะมากเลยนะตอนแรกอะช็อปคิดว่าจะได้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วอะ
หยี เงินเดือนหมื่นสองน้อยมากเลยนะช็อปเสียศักดิ์ศรีมากถ้าช็อปไปทำอ่ะเราจบตั้งปริญญาตรีเลยนะช็อปไม่ต้องไปทำหรอก
ฟิล ถ้าไม่ช็อปทำอ่ะแล้วจะให้ช็อปทำอะไร ตอนเนี้ยช็อปไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งแม่ก็ไม่ให้เงินช็อปแล้วด้วย ช็อปเองอ่ะต้องให้เงินแม่อีกต่างหาก เฮ้ยบ้านช็อปไม่ได้รวยเหมือนบ้านฟิลนะ
โถช็อปเดี๋ยวฟิล ขอเงินพี่มิวมาให้ช็อปใช้ก่อนก็ได้รอช็อปมีงานดีๆเงินเดือนสูงๆแล้วช็อปค่อยไปนะ
ไม่เอาอ่ะฟิล มันจะไปดีได้ยังไงเดี๋ยวพี่สาวฟิลก็ว่าช็อปอีก
ช็อปเราไม่ได้บอกนี่ว่าเอามาให้ช็อปใช้อ่ะ นะไม่ต้องไปทำหรอกเงินเดือนหมื่นสองทำเข้าไปได้ไง
ขอบคุณมากนะ
อ้าวพี่มิวสวัสดีครับ
มาหาฟิลเหรอ
ใช่ครับ
นั่งรอเลย
ขอบคุณครับ กาฟิล
อ้าวคิว แกมาได้ไงเนี่ย
นี่ฉันมีข่าวดีจะมาบอกด้วยแกฉันน่ะได้งานแล้วนะ
จริงเหรอ
อืม
เงินเดือนเท่าไหร่
เขาบอกว่านักศึกษาจบใหม่เงินเดือนตั้งหมื่นสามนะแกฉันดีใจมากเลยอ่ะ
หมื่นสาม
แล้วว่าแต่กาฟิลได้งานหรือยังอะ
ฉันอะไปสมัครมาหลายที่รับฉันทุกที่แหละแต่ว่าบางที่อะแกให้เงินเดือนแค่หมื่นห้าเศษเงินมากฉันก็เลยไม่เอาอะ
โหกาฟิลตั้งหมื่นห้าเลยเหรอเป็นฉันนะฉันเอาไปละ เราเพิ่งเป็นนักศึกษาจบใหม่นะกาฟิล
แก กระจอก คนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอย่างฉันน่ะมันต้องได้มากกว่านี้ไม่ใช่หัวสมองขี้เลื่อยแบบแกจบมาแค่เกรด สองจุดห้า
งั้นฉันขอกลับก่อนนะ
โอ้ยแกอย่าเพิ่งกลับเลยไปกินข้าวกับฉันก่อนสิ รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองรอแป๊บหนึ่ง พี่มิว
มาอ้อนแบบเนี้ยจะเอาอะไรอีกล่ะ
ขอตังค์ไปกินข้าวกับเพื่อนหน่อยนะ
อยู่ในลิ้นชักอะหยิบเอาละกัน แล้วก็ใช้ให้มันน้อยๆหน่อยนะ
เอาไปหมดเลยนะ
เด็กคนนี้นี่
จริงเหรอแก
ถ้าว่างๆเดี๋ยวพาไปชม
นี่ใครคะช็อป
อ๋อ นี่จ๋าเพื่อนของช็อปเองสมัยมัธยมน่ะพอดีจ๋าเขามาอวดเรื่องงานอ่ะ
อ๋อแล้วทำงานอะไรอะคะ
อ๋อทำงานธุรการค่ะบริษัทไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกค่ะ
อ๋องานธุรการเงินเดือนน่าจะต่ำเนาะ แต่ว่าก็ดูเหมาะกับคนอย่างเธอดีนะ
ว่าแต่คุณล่ะคะทำงานอะไรเหรอคะ
อ๋อฉันน่ะเหรอจบปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปสมัครงานที่ไหนเขาก็รับฉันทุกที่นั่นแหละแต่ว่าไม่อยากได้เงินเดือนต่ำๆน่ะก็เลยไม่ทำ
ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็ ตกงานอยู่ใช่ไหมคะ
นี่แก
เฮ้ยฟิวใจเย็นก่อนเราไปกันเถอะ
พี่มิว ขอเงินสองหมื่นบาทเดี๋ยวนี้
สองหมื่นพี่ก็เพิ่งให้ไปไม่ใช่หรอสองหมื่นที่บอกว่าจะเอาไปซ่อมรถอ่ะก็ไม่เห็นรถจะเอาไปซ่อมเลยแล้วจะเอาสองหมื่นไปทำอะไรอีก
ก็ฉันก็มีธุระจำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปใช้จ่ายนะพี่แค่พี่เอาเงินมาให้ฉันก็จบ
ก็จบเหรอฟิลนี่แกเห็นพี่เป็นอะไรอ่ะเป็นธนาคารหรือไงอยากได้เงินเมื่อไหร่ก็มาขอ
ก็พ่อกับแม่ก็ทิ้งสมบัติไว้ให้ตั้งเยอะตั้งแยะพี่จะฮุบเก็บไว้ใช้คนเดียวหรือไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะฟิล ฟิลคิดว่าพ่อแม่ทิ้งสมบัติไว้ให้เยอะเหรอ หนี้สินทั้งนั้นน่ะพี่นี่พี่ที่ต้องทำงานที่บริษัทเพื่อใช้หนี้แทนพ่อแม่อะแล้วฟิลอะวันๆทำอะไรบ้างวันๆเอาแต่แบมือขอเงินใช้แต่เงินทำตัวตามสบายแบบเนี้ยนะ ดี ฟิลรู้แบบนี้แล้วก็ดีอะวันหลังอะก็หัดออกไปหางานทำเองบ้างนะเลิกแบมือขอเงินคนอื่นเขา สักที
จะไม่รับได้ยังไงตาต่ำ อี เฮ้ยร้อนก็ร้อน อะไรก็ไม่รู้ แล้วพวกแกจะเสียใจ
อ้าวกาฟิลมาสมัครงานเหรอ
ใช่ฉันมาสมัครงานพอดีเห็นว่าที่เนี่ยเขาเปิดรับตำแหน่งผู้จัดการฉันว่ามันเหมาะกับคนฉลาดฉลาดแบบฉันดีอะ
แล้วได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อะเขาบอกว่าเต็ม ตาต่ำมากบอกว่ารับแต่คนมีประสบการณ์ฉันอะจบตั้งเกียรตินิยม ไม่ได้โง่เหมือนแก ทำทำไปฉันก็รู้เองแหละ ว่าแต่แกเหอะ มาทำอะไรอะอย่าบอกนะว่ามาสมัครงานตำแหน่งนี้เหมือนกันอะ ฉันว่าแกอะ กลับไปเถอะเสียเวลาเปล่า
เปล่าเลยกาฟิลเขาอะโทรมาหาฉันให้ฉันสัมภาษณ์งานตำแหน่งเดียวกับแกแกลืมอะไรไปหรือเปล่าที่เขา remark ไว้ว่ารับคนที่มีประสบการณ์ไม่ใช่ไร้ประสบการณ์อย่างแก
ไม่จริงอะแกน่ะมันทั้งโง่แล้วก็เรียนไม่เก่งไม่มีทางที่แกจะได้ทำงานที่ดีๆแบบนี้หรอก
ใช่ แกเก่ง เก่งทั้งเรื่องเรียนเรื่องดูถูกคนอื่น คิดว่ารวยกว่าคนอื่นแล้วไงตอนเนี้ยไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเอาฉันขอตัวนะ
ไปไหนก็ไปเลยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันไง
รู้ความจริงได้สักทีเนาะไม่คนเก่ง
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าเธอเก่ง แต่เก่งในเรื่องดูถูกคนอื่น แต่ก็โง่โดนฉันสองคนหลอกอยู่ดียังไงล่ะ แต่ก็ต้องขอบใจเธอมากๆเลยนะ ที่ให้เงินช็อปทุกเดือน แล้วเขาเนี่ยก็เอามาให้ฉันผ่อนบ้าน จนตอนเนี้ยเงินเดือนของฉันก็มากพอที่จะผ่อนบ้านเองได้แล้ว แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณเธอมากนะ
ช็อปมันไม่จริงใช่ไหมคะ
กาฟิล ไหนๆเริ่มก็มาถึงขนาดนี้แล้วอะช็อปพูดเลยแล้วกันนะ ช็อปอะอึดอัดมากเลยนะที่ต้องทนอยู่กับกาฟิลอะแถมยังห้ามช็อปไม่ให้ไปทำงานอีก สักแต่ว่าส่งเงินให้ ทำให้ช็อปอะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย แล้วต่อไปเนี้ย ช็อปจะไม่ทนอีกแล้วเราเลิกกันเถอะช็อปขอโทษนะ
ไม่นะช็อป ฟิลอะมีดีกว่าอีนี่ตั้งเยอะอะช็อปจะเลิกกับฟิลไม่ได้นะ
แต่จ๋า ก็ทำให้ช็อปเห็นคุณค่าของตัวเองนะฟิล แล้วต่อไปเนี้ย ช็อปจะไปทำงานที่บริษัททุกวัน ฟิลรู้ไหมตลอดเวลาที่ผ่านมา ช็อปต้องเอางานจากบริษัทกลับมาทำที่บ้าน อ๋อแล้วตอนเนี้ยที่บริษัทอ่ะเขาขึ้นเงินเดือนให้ช็อปแล้วนะ
ผู้ชายเขาไล่แล้วเนี่ยก็ออกไปสิยืนเสนอหน้าอยู่
ฟิล ฟิลเป็นอะไร ทำไมถึงมาร้องไห้อยู่ตรงนี้
ฉันไม่ดีตรงไหนอะพี่มิวทำไมทุกคนรอบข้างถึงทิ้งฉันไปหมด
ฟิล ฟิลคิดดูนะ ที่ผ่านมา ฟิลเอาแต่พูดจาข่มคนอื่นเขาตลอด จนทำให้เขาดูด้อยค่า ถ้าเกิดว่ามีคนมาทำกับฟิลแบบนี้บ้างอะฟิลจะรู้สึกยังไง
ก็ตอนนี้ไง ฉันรู้สึกแย่ไปหมด ทุกคนด้อยค่าฉัน ไม่ว่าจะเพื่อน หรือแฟนอะ
ทำไมฟิลไม่ลองเปลี่ยนตัวเองดูล่ะ จริงๆพี่ว่าเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ มันไม่สายไปหรอก
ค่ะ ฟิวจะลองเชื่อพี่มิวดูนะ
งั้นก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยไหม ไปทำงานที่บริษัทพี่เป็นธุรการไง
ได้ค่ะพี่มิวต่อไป ฟิลจะ ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่เกี่ยงงานอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วไม่ต้องร้องแล้วนะ ร้องเป็นเด็กเลย
ช็อปมาทำไมอ่ะ
ฟิล เราคืนดีกันเถอะ
แล้วจ๋าล่ะ
จ๋าเขาเป็นแค่เพื่อน
แล้ววันนั้นที่ฟิลเห็นน่ะ
มันเป็นแผนของพี่เองแหละ พี่อ่ะให้ช็อปเขาร่วมมือเพื่อที่จะดัดนิสัยฟิลไง แล้วก็พี่เองนี่แหละที่ให้งานช็อปเขาไปทำที่บ้าน เพื่อที่จะได้มีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถ
ส่วนเงินที่กาฟิลให้ช็อปอะ ช็อปก็เอาคืนพี่มิวไปหมดแล้วนะ ยังไงช็อปก็ต้องขอบคุณพี่มิวมากนะครับที่ให้โอกาสช็อปได้มีงานทำ
ฉันก็ ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะ ต่อไปเนี้ย ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำนิสัยแย่ๆแบบเดิมอีกแล้ว ฉันจะตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บเงินค่ะพี่มิ้ว
แล้วก็เลิกดูถูกคนอื่นด้วย
ได้เลยค่ะ
แล้ว เราคืนดีกันนะ
ก็ได้
เดี๋ยวช็อปไปง้อด้วยกันพาไปกินชาบูที่ฟิลชอบไงช็อปจำได้นะ พี่มิวไปด้วยกันไหมครับ
ไปกันเลย เดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อดีกว่า
ไปงั้นเราไปกันเถอะ